เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ายมาเป็น ห้า นาทีจากโคราช ภูมิสถานบ้านเกิด ของนายตะวันกันอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ที่วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในงานทำบุญอายุวัฒนมงคล หก รอบ เจ็ดสิบสอง ปี หลวงพี่พระครูอุดมบุญญเขต หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนากลาง เจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ที่รักและผูกพันกันมาช้านาน ตั้งแต่ครั้งที่ท่านเป็นพระนวกะเรียนนักธรรมชั้นตรี และนายตะวันเป็นเณรแอแลเณรนวยตัวน้อยๆ ที่เรียนร่วมชั้นนักธรรมตรีด้วยกันกับท่าน ตั้งแต่แรกบวช บัดนี้ต่างก็แก่ชราลง นายตะวันเป็นน้องท่านหนึ่งรอบบริบูรณ์ คือ สิบสอง ปี วันนี้ท่านมีอายุครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี นายตะวันก็มีอายุครบห้ารอบ หกสิบ ปี นั่นเอง ด้วยความรักความผูกพันกันมาอย่างนี้ จึงเป็นธรรมดาว่าเมื่อมีงานสำคัญอันเกี่ยวเนื่องกัน ก็ขาดไม่ได้นายตะวันก็มาอาสารับใช้ตั้งแต่ก่อนงาน เกือบเดือน หรือเป็นเดือน แต่ที่มาอยู่รับใช้ที่วัดนาใหญ่จริงๆก็สองสัปดาห์ ก่อนจะกลับไปเคลียร์งานในสัมมาชีพของตัวเองที่สวนจันทร์ปทุมธานี ดำเนินการพิมพ์หนังสืออนุสรณ์ของท่าน เป็นหนังสือพระพุทธมนต์ฉบับวัดนาใหญ่ แล้วจึงค่อยได้กลับมาร่วมงานในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันว่าลุล่วงไปแล้วตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพิธีกรรมในงานคือวันนี้ ซึ่งจะมีพระมหาเถระ พระผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งใกล้ทั้งไกล ในเขตปกครองจังหวัดนครราชสีมาก็ตั้งแต่ เจ้าคณะจังหวัดลงมา ที่อยู่ไกล ก็ เช่นหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนี หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ของนายตะวันผู้พูดนี้เอง ซึ่งท่าน เคยบวชอยู่ที่วัดนาใหญ่แห่งนี้ สมัยหลวงปู่ขุน หลวงปู่พระครูเสถียรพิยคุณ เป็นเจ้าวาดเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนีก็ กล่าวได้ว่าเป็นพระนวกะที่วัดนาใหญ่นี้ แล้วย้ายไปเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ในจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งแต่เป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดจน เกษียณอายุ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด และเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ในที่สุดในปัจจุบัน ทราบว่าแม้ท่านจะมีอายุ เก้าสิบสอง ย่าง เก้าสิบสาม ปีแล้ว ท่านก็จะมาร่วมงานในวันนี้ด้วย ถ้าไม่มี เหตุแห่ง
นั่งเป็นไรคือเด้อ
สังขารร่างกาย ที่แก่ชราไปตามวัย จนขัดขวางให้มาไม่ได้ ก็เชื่อว่าท่านจะมาร่วมงานในวันนี้ ครับเสียงจากสวนจันทร์วันนี้ย้ายมาเป็นเสียงจากวัดนาใหญ่ ที่โคราชภูมิสถานบ้านเกิดของนายตะวัน อีกคลิปหนึ่งครับ